สาม อ่ะ สวัสดี
สวัสดีเจ้า นี่นะเจ้า กลุ่มข้าวแต๋นนะเจ้า กลุ่มแม่บ้าน Ban Chamwai นะเจ้า มีหมู่ 2 ตำบลดอยลานเจ้า มีตวยกั๋นห้าคนเจ้า เดี๋ยวนี้ก็ก่ำลังหาจ๋ารย์ เปิ้นฮ้องทำเป๋นแผ่นนะเจ้า เริ่มทำเป๋นแผ่นแล้วเจ้า มีหลายขนาดนะเจ้า มีตึงใหญ่ตึงน้อยเนาะ แล้วก็ถ้าทำแล้วก็ไปตากแดดเจ้า ตากแดดประมาณสักสองแดดเนี่ย ถ้ามันแห้งแล้วก็เอามาทอดเจ้า ทอดแล้วก็ใส่ถุงเจ้า แล้วก็ไปขายได้เลยเจ้า
แพ็คใส่ถุง
แพ็คใส่ถุงไปขายได้เลยเจ้า เนี่ยทำแบบง่ายๆ นะเจ้า ข้าวแต๋นนี่
ส่วนผสม
ม่วน ขายดีขนาดเจ้า
ส่วนผสม
ส่วนผสมเจ้า ก็มีขั้นแรกก็เอาข้าวไปแจ่นะเจ้า ข้าวเหนียวเฮาเนี่ยเจ้า แจ่ แล้วก็ไปนึ่งเจ้า นึ่งแล้วก็เอามาสุกแล้วก็มาผสม มีน้ำอ้อย น้ำอ้อยก็ได้น้ำตาล ก็ได้น้ำตาลทรายนะเจ้า แล้วก็งาเจ้า
ใส่
มีเกลือน้อยเจ้า ผสมแล้วก็มาคลุกกั๋น คลุกกั๋น หื้อมันเข้ากั๋นได้หมด แล้วก็เอามาทำเป๋นแผ่นนะเจ้า เป๋นแผ่นแล้วก็ไปตากเจ้า วิธีแบบง่ายๆ อะ ข้าวแต๋นนี่ ทำกั๋นได้ ใผจะทำก็ได้เจ้า มันง่ายตี้สุดละ ของกลุ่มแม่บ้านนี่เจ้า